ถ้าทำพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนค่ะ
น้ำยาฆ่าเชื้อ
ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ผ้าเขียวแล้วก็จะใส่ถุงมือสีน้ำเงิน
เสร็จแล้วยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วแล้วก็จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ฉีดในผ้านะคะ
ค่ะฉีดที่ผ้า
แล้วก็เช็ด ตามบอยตามพื้นที่อะค่ะ
ผ้าสีเหลือง
สีเหลืองจะใช้กับหน้าอ่างหัวก๊อกในห้องน้ำใช้น้ำยาตัวนี้เหมือนกันค่ะเช็ดค่ะ
เช่นกันแต่เอามา 4 ขวดแต่ใช้อยู่อันเดียวเป็น prop ยังไงต่อคะ
<laughs> ผ้าสีฟ้านะคะ
ค่ะ
จะเป็นเช็ดกระจก
งานสีฟ้าเช็ดกระจกกระจกเงา
เช็ดกระจกค่ะ กระจกก็จะใช้น้ำยาตัวนี้นะคะ
อ๋อถ้ากระจกจะเปลี่ยนสีน้ำยา
ซูมาสตาร์ ใช่ค่ะ
ห้องนี้แล้วกันค่ะ <laughs> เรียกได้ว่า อุบัติเหตุเล็กน้อย
น้องคะเขาเช็ดทั้งก๊อกครับ
อ๋อใช้ทั้งก๊อกนะคะขอโทษทีค่ะขอโทษทีค่ะ ถ้าเป็นกระจกนะคะเราก็จะต้องเปลี่ยนสีผ้านิดนึงนะคะเป็นสีเขียวนั่นเองเห็นนะคะ สีฟ้านั่นเองพาม งานกระจกนะคะก็ต้องเป็นผ้าสีนี้เลยสีฟ้านะคะติชติชติชไปค่ะติชติชติดกรึกรึไปค่ะ ไว้ไปไว้